สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอานนท์ ผมสุรินทร์นะครับ หรือว่าช่างอินเดีย หรือว่าช่างเดียในนามช่างเย็บผ้านะครับ จะมาพูดถึงการเรียนตัดเย็บเสื้อสูทนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนที่ทักข้อความมาอยากมาเรียนตัดเย็บเสื้อสูทกับผมนะครับ วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์ในการตัดเย็บเสื้อสูทนั้น มันเป็นยังไงนะครับ มันต้องใช้เวลาในการเรียนนะครับ หลายๆคนอยากมาหาผมอยากมาเรียนอยาก โทรมาทักข้อความมาหลายๆท่านนะครับ บอกว่าอยากมาเรียนบางคนคิดว่าจะประมาณ 2-3 วันเป็นนะครับ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าคนเราอยู่ในวงการเสื้อสูทเราจะรู้กันดีนะครับ บางคนเรียนในการเรียนก็คือใช้เวลาหลายๆเดือนนะครับ หรือบางคนเป็นปีนะครับ ในลักษณะการเรียนแล้วแล้วแต่คนจะมีความจำเท่าไหร่เนาะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลนะครับ ก็คือในการเรียนคนที่มาหาผมเขาจะมีพื้นฐานในการเรียนตัดเย็บเสื้อสูทอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนนั้นที่ทักมาหาผมนั้นบอกว่าไม่ได้มีอะไรเลยก็คือเขา มีพื้นฐานแค่เย็บงานทั่วๆไปนะครับ ก็คือเย็บจักรเป็นก็จริงนะครับ แต่ในวงการเสื้อสูทมัน จะละเอียดอ่อนกว่างานอย่างอื่นในการตัดเย็บนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ บางคนคิดว่า เรียน 4-5 วัน 10 วัน 20 วันจะเป็น อันนี้ไม่เป็นนะครับ ผมบอกได้เลยนะเสื้อสูทมันจะเป็นงานละเอียดอ่อนกว่าทุกอย่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการเรียนมันใช้เวลา นะครับ ในการเล่าเรียนนั้นมันใช้เวลาหลายๆวัน เราก็ต้องกินต้องใช้นะครับในการเรียนเนาะเราก็ต้องมีทุนจุดนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนที่เขามาหาผมนะเขาจะมีพื้นฐานมา5 วัน 10 วันเขาก็ได้ความรู้กลับไปใช้ได้แน่นอนนะครับนั่นสำหรับคนที่มาหาผมนะครับ แล้วแต่คนจะได้มากได้น้อยเนาะก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้แต่บางคนคิดว่ามันจะง่ายนะครับโทรมาทักมาก็อยากมาเรียนสักประมาณ5 วัน 10 วันจะเป็นนะอันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมกว่าจะมาได้ทุกวันนี้ก็ สัมผัสกับจักรเย็บผ้าตั้งแต่ออกโรงเรียนป.6 นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เข้ามา 29-30 ปีแล้วในวงการเย็บผ้านะครับนี่ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับ งานมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเหมือนกับงานทั่วๆไป แบบเรียน 3-4 วันน่าจะเป็น อันนี้ไม่เป็นแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะที่มาออกมาอธิบายให้คนที่อยากมาเรียนด้วยนะครับ เราต้องใช้เวลาในการเรียนเรามีเวลาไหมเราต้องกินต้องใช้นะครับ ในเวลาเล่าเรียนก็คือหลายๆเดือนนั้น เราต้องมีทุนในการเรียน นะครับ ลักษณะการเรียนเนาะอันนี้ก็คือจะเอามาอธิบายให้เข้าใจกันนะครับ คนที่ทักมาหาผม คนมีพื้นฐานมาได้นะผมไม่ได้ว่าเนาะ ลักษณะการเล่าเรียนนะมันความรู้เนาะต่างคนก็ แบ่งปันความรู้กันนะครับ แล้วก็ ถ้าคนไม่มีพื้นฐานเราก็ต้องใช้เวลายิ่งนานเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้อง คนที่มีครอบครัวก็คือมันต้องหลายๆอย่างนะครับเนาะ มันก็ยังว่าแหละ แต่เข้าใจว่าคนอยากเป็นนะครับ อยากเย็บเป็นนะครับ แต่มันเป็นก็มีวิชาอาชีพติดตัวเข้าใจอยู่นะครับ แต่ในการเล่าเรียนนี้เราก็ใช้เวลาในลักษณะการเรียนนะครับ มันต้องกินต้องใช้หลายๆอย่างนะครับ ที่อยู่ที่อาศัย ก็มีองค์ประกอบหลายๆด้านนะครับ อันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจสำหรับคนอยากมาเรียนนะครับ หลายๆท่านนะครับ ถามว่ามาหาผมได้ไหม ถ้ามีเวลา มีเวลาแล้วก็มีทุนทรัพย์ในการจะพอเลี้ยงชีพตัวเองไปได้ อันนี้มาได้นะครับ อันนี้มาได้ไม่ว่ากันเนาะ ถ้าคนอยากมีวิชาอาชีพ เข้าใจว่าการมีวิชาอาชีพติดตัวมันก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเราได้ตลอดไปแล้ว พื้นฐานในการตัดเย็บมันก็มี ถ้าคนมีมันเป็นเร็วอยู่แล้วนะครับ นี่กว่าจะเป็นขนาดนี้นะครับ งานนะ มันใช้เวลาขนาดไหนนะครับ นี่ อย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประสบการณ์ที่เราทำ ช่างทุกคนที่ทำกับผมเขาก็มีประสบการณ์นะครับ ในการทำงานด้านนี้โดยตรงนะครับ เกี่ยวกับเสื้อสูทเนาะ อันนี้ก็คือออกมาอธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับคนอยากมาเล่าเรียนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มาเนาะ ลักษณะการเล่าเรียน หลายๆท่านที่ทักมาหาผมแบบหลายสิบหลายยี่สิบคนเลยนะครับ เป็น 10 20 คนนะครับ หลายๆท่านนะครับ อันนี้คือออกมาอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเรามีพื้นฐาน เมื่อคนมาหาผมเนี่ย เขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เขาก็อยากมาเรียนเนาะ เขาก็อยากมาหาความรู้ใส่ตัวเอง แบบเอาง่ายๆว่าต่างคนมาต่างเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนลักษณะงานนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเอาง่ายๆนะครับเนาะ นี่คือลักษณะการเรียนเสื้อสูทนะครับ ช่างเสื้อสูทวงการเราก็รู้ๆอยู่แล้วเนาะ แต่จะทำงานออกมาให้มันดีที่สุดนะ มันก็ต้องมีลักษณะการติชมอะไรมันมีอยู่แล้วนะครับ ในวงการเราเนาะ คนทำดีทำไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะ มันแล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนเนาะ มันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ นี่คือลักษณะการทำเสื้อสูทสไตล์ของผมนะครับ มันก็มีเป็นสไตล์นี้ ผมนะจะเดินสายทั้งสูทคนไทย สายยุโรป งานทั่วๆไปเกี่ยวกับชุดใหญ่นะครับ ชุดแขนสูทนะ ซาฟารีแขนสูท เสื้อขาว เสื้อโค้ทจีน เสื้อคอพระราชทานอะไรอย่างนี้นะครับ เสื้อสูทงานยุโรปอะไรประมาณนี้ที่ว่าสไตล์ที่ผมทำนะครับ คือลักษณะงานที่ผมทำเนาะ ก็มีหลายๆอย่างที่ท่านเห็นในเฟซผมที่ลงให้ชมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะ โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ